ค่ะ ชื่อนางสาวชาลิสาวรเหมเลขที่ 13ม.4/10ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาว PRAKAITIAP ผ่องอำไพเลขที่ 14 ชั้นม.4/10ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพุทธิชา สุวรรณแพทย์เลขที่ 11ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยพร สุวรรณ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/10เลขที่ 25 ค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องสงครามเย็นค่ะ จุดเริ่มต้นและความเป็นมาเหตุการณ์ของสงครามเย็นคือ เกิดสภาวะความตึงเครียดและความปฏิบัติกันอย่างรุนแรงระหว่างมหาอำนาจของฝั่งตะวันตกและกับค่ายคอมมิวนิสต์ของยุโรปตะวันออกค่ะ ซึ่งเริ่มต้นขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองและยุติและสิ้นสุดเมื่อระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ล่มสลายภายในสหภาพโซเวียตค่ะ และเกิดรัฐบาลประชาธิปไตยที่มีอิสระขึ้นในประเทศต่างๆ ในยุโรปตะวันออกในช่วงปลายทศวรรษปี 1990 ค่ะ สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตทั้งสองต่างเป็นอภิมหาอำนาจ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองทั้งสองนั้นต่างมีพันธกิจทางด้านอุดมการณ์ฝ่ายของตนคือ ฝ่ายสหรัฐอเมริกามีพันธกิจทางด้านลัทธิประชาธิปไตยแบบทุนนิยม ส่วนสหภาพโซเวียตก็มีพันธุรกิจทางด้านลัทธิคอมมิวนิสต์ ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีเครือข่ายพันธมิตรและประเทศโลกที่สามหรือเป็นลูกกระไล่ลูกกระโล่ที่ต้องการจะดึงเข้ามาช่วย กับมีอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง อยู่ในคลังแสงของตนที่พร้อมจะนำมาใช้ได้ในตลอดเวลา และทวีปยุโรปถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนหนึ่งอยู่ภายใต้กำกับของกองกำลังทหารจำนวนมหาศาลของสหรัฐอเมริกา และเครือข่ายขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติก และกับอีกส่วนหนึ่งอยู่ภายใต้กำกับของกองทัพอันเกรียงไกรของสหภาพโซเวียต และเครือข่ายพันธมิตรของกติกาสัญญาวอ ประเทศเยอรมนีถูกแบ่งแยกออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนหนึ่งอยู่ภายใต้การยึดครองของสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส เรียกว่าเยอรมนีตะวันตก กับอีกส่วนหนึ่งถึงยึดครองโดยสหภาพโซเวียต เรียกว่าเยอรมนีและตะวันออกในปีค.ศ. 1961 เยอรมนีตะวันออกได้สร้างกำแพงเบอร์ลิน กรุงเบอร์ลินตะวันออกจากเบอร์ลินตะวันตก กำแพงเบอร์ลินนี้เป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งแยกยุโรป ซึ่งนายกรัฐมนตรีวินสตัน เชอร์ชิลแห่งอังกฤษเรียกว่าม่านเหล็กค่ะ และต่อมารากฐานของสงครามเย็นสามารถสืบย้อนไปถึงความตึงเครียดทางด้านการทูตและการทหารก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง การปฏิวัติในรัสเซียในปี 1917 และสนธิสัญญาเบรสต์ลิทอฟที่ตามมา ซึ่งรัสเซียโซเวียตได้ยกดินแดนอันกว้างใหญ่ให้แก่เยอรมนี ทำให้ฝ่ายพันธมิตรทางด้านตะวันตกเกิดความไม่ไว้วางใจมากขึ้น และเกิดการแทรกแซงของฝ่ายพันธมิตรในสงครามกลางเมืองในรัสเซีย ทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งซับซ้อนยิ่งขึ้น และแม้ว่าสหภาพโซเวียตจะกลายเป็นพันธมิตรกับมหาอำนาจตะวันตกในเวลาต่อมาเพื่อเอาชนะนาซีเยอรมนี แต่ความร่วมมือนี้กลับตึงเครียดจากความสงสัยซึ่งกันและกันในช่วงหลังสงครามครั้งที่สอง และเกิดความขัดแย้งเกี่ยวกับอนาคตของยุโรป โดยเฉพาะยุโรปตะวันออกกลายเป็นประเด็นสำคัญ การที่สหภาพโซเวียตก่อตั้งระบบคอมมิวนิสต์ในประเทศต่างๆ ที่ปลดปล่อยจากการควบคุมของนาซี ซึ่งบังคับใช้โดยกองทัพแดง ทำให้สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรวิตกกังวลกัน ผู้นำตะวันตกมองว่านี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการขยายอำนาจของสหภาพโซเวียต ซึ่งขัดแย้งกับวิสัยทัศน์ของพวกเขาเกี่ยวกับยุโรปที่เป็นประชาธิปไตยในด้านเศรษฐกิจและความแตกแยกรุนแรงขึ้น เมื่อมีการนำแผนการมาร์แชลมาใช้ในปี 1917 1947 ขออภัยค่ะ ซึ่งเป็นความคิดริเริ่มของสหรัฐ เพื่อให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน เพื่อสร้างยุโรปขึ้นใหม่และป้องกันการแพร่กระจายของลัทธิคอมมิวนิสต์ โดยการสร้างเสถียรภาพให้กับเศรษฐกิจทุนนิยม สหภาพโซเวียตปฏิเสธแผนการมาร์แชล แต่โดยมองว่าเป็นความพยายามของสหรัฐอเมริกาที่จะแทรกแซงยุโรปเพื่อตอบโต้สหภาพโซเวียต จึงจัดตั้งสภาเพื่อความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจร่วมกัน เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศคอมมิวนิสต์ การเผชิญหน้าทางทหารทางครั้งใหญ่ครั้งแรกของสงครามเย็น เกิดขึ้นเมื่อมีการปิดล้อมเบอร์ลินในปี 1948 ถึงปี 1949 เมื่อโซเวียตพยายามตัดการเข้าถึงเบอร์ลินจากฝั่งตะวันตก สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตอบโต้ด้วยการขนส่งทางอากาศจากเบอร์ลินโดยส่งเสบียงไปยังเบอร์ลินตะวันตกทางอากาศ นั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนสงครามเย็นจากความตึงเครียดทางการทูตไปสู่ความขัดแย้งทางการทหารโดยตรง ส่งผลให้การแบ่งแยกยุโรปยิ่งฝังรากลึกมากขึ้นในปี 1949 สงครามเย็นได้เกิดอย่างมั่นคง การก่อตั้งในปี 1949 ทำให้พันธมิตรทางทหารภายในกลุ่มตะวันตกเป็นทางการ ซึ่งเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นการเผชิญหน้าทางภูมิศาสตร์ที่ยาวนาน
4. ตะวันออกและตะวันตกขัดแย้งแต่มีเสถียรภาพ แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างตะวันออกกับตะวันตกในช่วงสงครามเย็นจะมีลักษณะเป็นปฏิปักษ์และมีความขัดแย้งกัน แต่กรอบของความสัมพันธ์ก็มีลักษณะมีความเสถียรภาพดีพอสมควร และความขัดแย้งกันนี้ก็มิได้ลุกลามจนเกิดเป็นสงครามร้อนรบพุ่งกันอย่างขนาดใหญ่ และถึงแม้ว่าทางค่ายของสหภาพโซเวียตจะมิได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของสถาบันเศรษฐกิจ ต่างๆ ของค่ายตะวันตก แต่ประเทศส่วนใหญ่ของโลกก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกขององค์กรสหประชาชาติ ซึ่งแตกต่างจากกรณีขององค์การสันนิบาตชาติที่ล่มสลายไปในช่วงเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง 5. สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรหวั่นเกรงว่าสหภาพโซเวียตจะยึดครองยูเรเชีย ความหวั่นวิตกกังวลฝ่ายตะวันตกโดยการนำของสหรัฐอเมริกาช่วงสงครามเย็นก็คือกลัวว่าสหภาพโซเวียตอาจจะเข้าปกครองยุโรปตะวันตกทั้งหมด โดยการยกกองทัพเข้ารุกรานโดยตรง หรือโดยการแทรกซึมของคอมมิวนิสต์แล้วยึดอำนาจการปกครองของประเทศต่างๆ ในยุโรปตะวันตก ที่ยังยากจนและอ่อนแอภายสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นจริง ก็จะทำให้ฐานของเศรษฐกิจของผืนแผ่นดินใหญ่ยุโรปและเอเชียหรือที่เรียกว่ายูเรเชีย นับตั้งแต่ยุโรปจรดไซบีเรีย ตกอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศหนึ่งเดียวคือสหภาพโซเวียต แผนการมาร์แชลล์ซึ่งเป็นโครงการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูบูรณะเศรษฐกิจของยุโรปจึงได้ถูกนำมาใช้ อันเป็นการสนองตอบต่อความกลัวต่างๆ ดังกล่าว และก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ฝ่ายตะวันตกได้จัดตั้งพันธมิตรเครือข่ายของนาโตขึ้นมา อันส่งผลให้ทุ่มสู่ภูมิภาคยุโรปและมีการทุ่มงบประมาณทางทหารเพื่อการแข่งขัน
จีนแสดงบทบาทเป็นผู้ถือดุล ในระหว่างสงครามเย็น จีนพยายามแสดงบทบาทเป็นผู้ถ่วงดุล เหมือนอย่างที่อังกฤษเคยแสดงบทบาทนี้ในยุโรปช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อถ่วงดุลของสองอภิมหาอำนาจมิให้ทำการคุกคามโลกแต่ละห่วงในปี ค.ศ. 1950 สงครามเกาหลีได้ระเบิดขึ้น เมื่อคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือได้บุกโจมตีเข้ายึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรภายใต้ของอำนาจสหประชาชาติที่ได้มา ในช่วงหลังจากสหภาพโซเวียตเดินออกจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีความมั่นคงเพื่อประท้วงได้ทำการโจมตีตอบโต้และเข้ายึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาหลีเหนือ จีนจึงได้ส่งกองกำลังที่เรียกว่าอาสาสมัครไปช่วยเหลือเกาหลีเหนือ และสงครามก็เกิดยืดเยื้อที่เส้นพรมแดนเดิมจนกระทั่งปี ค.ศ. 1953 จึงได้มีการเจรจาพักรบ สงครามเกาหลีนี้มีผลให้สหรัฐอเมริกามีท่าทีแข็งก้าวร้าวต่อสิทธิคอมมิวนิสต์มากยิ่งขึ้น 9 สงครามเย็นคลายตึงเครียดก่อนจะเกิดวิกฤตการณ์คิวบา สงครามเย็นได้ผ่อนคลายความตึงเครียดลงหลังการถึงแก่อสรรคของโยเซฟ สตาลินของสหภาพโซเวียตในปี ค.ศ. 1953 ได้มีการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำของสองอภิอำนาจในนครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในปี ค.ศ. 1955 พอสถานการณ์ดีขึ้นมาไม่ทันใดสหภาพโซเวียตก็ส่งรถถังบุกเข้าไปปราบปรามประชาชนที่ลุกฮือต่อต้านรัฐบาลฮังการีในปี ค.ศ. 1956 และสหภาพโซเวียตได้กระทำเช่นเดียวกันเมื่อมีเหตุการณ์ซ้ำรอยในเชโกสโลวาเกียในปี ค.ศ. 1968 และโครงการขีปนาวุธโซเวียตซึ่งสามารถส่งดาวเทียมสปุตนิกขึ้นสู่โคจรของปี ค.ศ. 1957 ก็ได้สร้างความตื่นตระหนักแก่สหรัฐอเมริกาในประเทศคิวบาหลังจากการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ของนายฟิเดล คาสโตรในปี ค.ศ. 1959 สหรัฐอเมริกาก็พยายามต่อต้านการปฏิวัติครั้งนี้ ค.ศ. 1956 1 ส่งโดยกองกำลังชาวคิวบาพลัดในถิ่นสหรัฐอเมริกาที่ผ่านการฝึกโดย CIA จำนวน 1,300 คนยกพลขึ้นบกที่เบย์ออฟพิกส์ แต่ถูกกองกำลังนายพลคาสโตรสังหารถูกจับได้ทั้งหมด 10 วิตกการณ์ขีปนาวุธคิวบา วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาในปี ค.ศ. 1962 เกิดขึ้นเมื่อสหภาพโซเวียตเข้าไปติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์พิสัยปานกลางในคิวบา วัตถุประสงค์ของสหรัฐโซเวียตนี้ก็เพื่อลดความด้อยทางอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ของตนที่ซึ่งให้สามารถยิงเข้าสู่สหรัฐอเมริกาได้มีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการตอบโต้สหรัฐอเมริกาเข้าไปติดตั้งขีปนาวุธ 11 ใช้สงครามตัวแทนช่วงชิงได้เปรียบระหว่างกันในกลุ่มประเทศโลกที่สาม สองอภิอำนาจมักจะช่วงชิงได้เปรียบของฝ่ายตนในกลุ่มประเทศโลกที่สาม โดยแต่ละฝ่ายจะให้การสนับสนุนในสงครามตัวแทนที่ฝ่ายตนให้การสนับสนุนและให้คำแนะนำที่เกิดการขัดแย้งในสงครามกลางเมือง 12 สหรัฐอเมริกาเพลี่ยงพล้ำในสงครามเวียดนาม นโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็นมีข้อบกพร่องตรงที่มองความขัดแย้งในระดับภูมิภาคโดยนำไปรวมกับความขัดแย้งระหว่างตะวันตกกับตะวันออก จากการมองเช่นนี้ทำให้สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนแก่รัฐบาลนิยมตะวัน แต่ไม่เป็นนิยมของประชาชนในท้องถิ่นในกลุ่มประเทศยากจนในโลกที่สาม และสร้างความอัปยศให้แก่สหรัฐอเมริกาอย่างรุนแรงมาก
สหภาพโซเวียตบุกอัฟกานิสถาน ในช่วงที่สหรัฐอเมริกาเกิดความอ่อนแอขึ้นมานี่เอง สหภาพโซเวียตได้ทีก็ได้รุกรานประเทศอัฟกานิสถานในปี ค.ศ. 1979 แต่สหภาพโซเวียตก็ต้องเผชิญชะตากรรมเหมือนสหรัฐอเมริกาในเวียดนาม คือไม่สามารถปราบปรามกองทัพของฝ่ายกบฏที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนได้ กองทัพสหภาพโซเวียตต้องถอนออกจากอัฟกานิสถานอย่างทุลักทุเล หลังจากทำสงครามยืดเยื้อมาเป็นเวลา 10 ปี ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณให้เห็นความอ่อนแอที่เกิดขึ้นกับสหภาพโซเวียตอีกเหมือนกัน ค่ะ ต่อไปนะคะ สหรัฐอเมริกาเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางทหาร ในขณะเดียวกันนั่นเอง ประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนของสหรัฐอเมริกาก็ได้เสริมสร้างกองทัพสหรัฐอเมริกาให้เกิดความแข็งแกร่ง และได้ให้การสนับสนุนกองทัพฝ่ายกบฏในประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหภาพโซเวียต เช่น ที่ประเทศนิการากัว ประเทศแองโกลา ตลอดจนฝ่ายกบฏในประเทศกัมพูชา และประเทศอัฟกานิสถาน ความสัมพันธ์ระหว่างสองอภิมหาอำนาจดีวันดีคืน หลังจากนายมิคาอิล กอร์บาชอฟ ได้อำนาจรัฐในสหภาพโซเวียตในปี ค.ศ. 1985 อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อต่อไปนะคะ ประชาธิปไตยแบ่งบานและคอมมิวนิสต์เหี่ยวเฉา ในเดือนมิถุนายน ค.ศ. 1999 กลุ่มพลังมวลชนที่สนับสนุนประชาธิปไตยได้เดินขบวนที่ย่านจัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่งของจีน ได้ถูกรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนกระทำการปราบปรามอย่างรุนแรง ราวปี ค.ศ. 1990 ขณะที่สหภาพโซเวียตยังอยู่ดีมีสุขนั้น ประเทศทางยุโรปตะวันออกได้เริ่มทยอยเปลี่ยนแปลงรัฐบาลจากคอมมิวนิสต์เป็นประชาธิปไตยภายหลังจากเดินขบวนของกลุ่มพลังมวลชนประเทศแล้ว และได้เกิดการพังทลายของกำแพงเบอร์ลินในปลายปี ค.ศ. 1999 อันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการยุติของสงครามเย็นและการแบ่งแยกยุโรปและประเทศเยอรมนีได้รวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวอย่างเป็นการในปี ค.ศ. 1990 นายมิคาอิล กอร์บาชอฟ ผู้นำของสหภาพโซเวียต ยินยอมสูญเสียอำนาจในประเทศต่างๆ เหล่านี้โดยมุ่งมั่นที่จะระดมความสนใจมาที่การฟื้นฟูบูรณะภายในของสหภาพโซเวียต ภายใต้หลักการทางเศรษฐกิจที่เรียกว่า เปเรสทรอยกา และหลักการเปิดเผยในการอภิปรายทางเมืองที่เรียกว่ากลาสนอสต์ค่ะ จุดจบของเหตุการณ์สงครามเย็นนะคะ เหตุการณ์สามเหตุการณ์ที่ประกาศจุดจบของสงครามเย็นได้แก่ การล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน การรวบรวมประเทศเยอรมนี และการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงปีสุดท้ายของทศวรรษ 1980 ที่วุ่นวาย เมื่อประชาชนทั่วไปแต่ไม่ยอมเชื่อฟังท้าทายความอยู่รอดของลัทธิสังคมนิยมและรัฐบาลสังคมนิยม การล่มสลายของกลุ่มโซเวียตเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเมื่อสิ้นสุดปี 1991 โครงสร้างทางการหลายอย่างของสงครามเย็นก็หายไปจากประวัติศาสตร์ค่ะ ผลกระทบของการสิ้นสุดสงครามเย็นต่อประเทศกลุ่มโลกที่ 3 นะคะ เมื่อสงครามเย็นยุติลง ก็ไม่มีการช่วงชิงอิทธิพลระหว่างสองอภิมหาอำนาจในกลุ่มประเทศโลกที่ 3 ที่เคยถูกใช้ให้เป็นสมรภูมิสงครามตัวแทนอีกต่อไป โลกจึงสงบจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สายต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอมมิวนิสต์สายสหภาพโซเวียต อีกกว่าหนึ่งทศวรรษ เราเรียกยุคต่อมานี้ว่า ยุคหลังสงครามเย็น